สวัสดีครับ เคยลองคิดกันเล่น ๆ ไหมครับ ว่ามันมีพลังอะไรกันนะ ที่ทำให้เครื่องบินลำใหญ่ ๆ ลอยอยู่บนฟ้าได้ หรือว่าทำให้น้ำในแม่น้ำบางทีก็ไหลเอื่อยๆ บางทีก็ไหลเชี่ยว พลังที่ว่าเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของสิ่งที่เราเรียกว่าพลศาสตร์ของไหล และวันนี้เราจะมาไขความลับของพลังที่มองไม่เห็นพวกนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
คือคำถามพวกนี้เนี่ยทำไมน้ำในแม่น้ำพอไหลผ่านที่แคบๆ แล้วมันแรงขึ้น หรือปีกเครื่องบินมันทำงานยังไงถึงยกเครื่องทั้งลำได้ เอาจริง ๆ นะครับคำถามพวกนี้ดูเหมือนจะมาจากคนละเรื่องเลย แต่คำตอบของมันเนี่ยซ่อนอยู่ในหลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ แล้วในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แหละ เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายปริศนาพวกนี้กันไปทีละข้อเลย
เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปถึงคำตอบว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้ เราต้องมาทำความรู้จักกับภาษาที่เอาไว้ใช้คุยกันเรื่องของไหลกันก่อน ซึ่งก็คือเรื่องของรูปแบบพื้นฐานของการไหลนี่แหละครับ
อย่างแรกสุดเลยนะ เรามาดูกันที่เรื่องของเวลาครับ การไหลแบบแรกเรียกว่า steady flow หรือการไหลแบบสม่ำเสมอ คือมันจะนิ่ง ๆ คาดเดาได้ นึกภาพตามนะครับ เหมือนแม่น้ำที่ไหลไปเรื่อย ๆ แบบเอื่อย ๆ ของมันนะครับ แต่พอมาดูอีกแบบหนึ่ง unsteady flow โอ้โห อันนี้จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย เหมือนกับคลื่นในทะเลนั่นแหละครับ ไม่มีลูกไหนเลยที่มันจะเหมือนกันเป๊ะๆ ต่อมาเป็นเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ครับ แบบแรกคือ laminar flow หรือการไหลแบบราบเรียบ อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ มันจะไหลเป็นชั้นๆ สวยงาม เป็นระเบียบมาก เหมือนรถยนต์ที่วิ่งอยู่ในเลนของตัวเองเป๊ะๆ ส่วนอีกแบบหนึ่ง turbulent flow หรือการไหลแบบปั่นป่วน อันนี้คือตรงข้ามเลยครับ มันจะวุ่นวายโกลาหลมาก อนุภาคจะเคลื่อนที่แบบมั่วไปหมด ชนกันไปมา คาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ
คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าตอนไหนการไหลมันจะเรียบร้อยสวยงาม หรือตอนไหนมันจะปั่นป่วนวุ่นวาย คือในทางวิศวกรรมเนี่ย เราจะมานั่งเดาสุ่มไม่ได้ถูกไหมครับ โชคดีมากที่มีคนค้นพบตัวเลขวิเศษตัวหนึ่งที่ช่วยเราทำนายพฤติกรรมพวกนี้ได้แบบแม่นยำเลย
นี่แหละครับ ตัวเลข Reynolds หรือ Reynolds number ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนกับการวัดพลังกัน ระหว่างแรงที่พยายามจะผลักให้ของไหลไปข้างหน้า กับความหนืดที่คอยจะต้านการไหลเอาไว้ ถ้าแรงผลักมันชนะขาด การไหลก็จะปั่นป่วน แต่ถ้าความหนืดมันมีอิทธิพลมากกว่า การไหลก็จะออกมาเรียบๆสวยงามครับ
และสำหรับของไหลที่ไหลอยู่ในท่อนนะครับ ตัวเลขมหัศจรรย์ที่ว่าเนี่ยก็คือ สองพันสามร้อย ครับ ถ้าค่าเรโนลส์ที่คำนวณออกมามันต่ำกว่านี้ การไหลก็จะราบเรียบเป็นระเบียบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมากกว่า สองพันสามร้อย แล้วก็ความปั่นป่วนวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นทันทีเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราพอจะเข้าใจภาษาของการไหลกันแล้วนะ ก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าสู่หัวใจของเรื่องทั้งหมดกันแล้วครับ นั่นก็คือกฎเหล็กของจักรวาล ที่ไม่ว่าการไหลจะเป็นรูปแบบไหน ก็ต้องทำตามกฎนี้เสมอ
และกฎข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกฎการทรงมวลครับ พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ ปริมาณของสสารเนี่ยมันไม่มีทางเพิ่มขึ้นมาเอง หรือหายวับไปจากระบบได้ มันก็แค่ย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเท่านั้นเองครับ
จากกฎการทรงมวลเมื่อกี้นี่แหละครับ มันเลยนำมาสู่สมการที่สำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่าสมการความต่อเนื่อง หลักการมันง่ายมากจริง ๆ ครับ คือมวลที่ไหลเข้ามาในระบบเนี่ย มันต้องเท่ากับมวลที่ไหลออกไปเป๊ะๆ ทีนี้พอความหนาแน่นของของไหลมันคงที่ เราก็จะสรุปออกมาเป็นสมการสุดท้ายที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยครับ ก็คือ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง มันบอกอะไรเรา มันบอกเราว่าถ้าเราบีบท่อให้เล็กลง หรือก็คือลดพื้นที่หน้าตัด A ลง ความเร็ว V ก็ต้องเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ทุกอย่างมันยังสมดุลอยู่ นึกภาพตามง่ายสุดเลยก็คือ ตอนที่เราเอานิ้วไปบีบปลายสายยางนั่นแหละครับ น้ำมันถึงได้พุ่งแรงขึ้นไงล่ะ
นอกจากมวลแล้วนะครับ ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ถูกอนุรักษ์ไว้ในระบบเหมือนกัน นั่นก็คือพลังงานครับ ซึ่งกฎข้อนี้แหละ ที่จะนำเราไปสู่สมการที่เรียกได้ว่า โด่งดังและทรงพลังที่สุดสมการหนึ่งในโลกของฟิสิกส์เลย และนี่ก็คือสมการเบอร์นูลีอันเลื่องชื่อนั่นเองครับ คือดูเผินๆมันอาจจะดูซับซ้อนนะ แต่จริงๆ แล้วหัวใจของมันง่ายนิดเดียวครับ มันแค่บอกว่าพลังงานรวมทั้งหมดของของไหลเนี่ยมันจะคงที่เสมอ ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยพลังงาน สาม รูปแบบหลักๆ ก็คือ พลังงานจากแรงดัน พลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ และก็พลังงานศักย์จากความสูง มันเหมือนไม้กระดกเลยครับ ถ้าพลังงานส่วนไหนเพิ่มขึ้น อีกส่วนก็ต้องลดลง เพื่อให้ผลรวมมันเท่าเดิมตลอดเวลา พอเราเข้าใจกฎพื้นฐานพวกนี้แล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าเหล่าวิศวกรเนี่ยเขาเอาความรู้พวกนี้ไปสร้างเป็นเครื่องมือที่น่าทึ่งในชีวิตจริงของเราได้ยังไงกันบ้าง
ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการไหลเนี่ยสองอย่างนี้คือพระเอกเลยครับ แล้วมันก็ทำงานตรงข้ามกันแบบสุดขั้วด้วย ปั๊มเนี่ยคือเครื่องจักรที่ทำหน้าที่อัดพลังงานเข้าไปในระบบทำให้น้ำมีแรงดันสูงขึ้น หรือว่าส่งน้ำไปในที่ที่สูงขึ้นได้ ส่วนกังหันคือเครื่องจักรที่ดึงพลังงานออกจากการไหล เพื่อเอาไปเปลี่ยนเป็นงานอย่างอื่น เช่น การผลิตไฟฟ้าในเขื่อนนั่นเองครับ
และนี่คือความสุดยอดของฟิสิกส์เลยครับ คือเราสามารถปรับสมการเบอร์นูลีให้มันเข้ากับโลกความเป็นจริงได้ โดยการบวกพลังงานที่ปั๊มมันเพิ่มเข้าไป หรือลบพลังงานที่กังหันมันดึงออกมา แค่นี้เองครับ ซึ่งมันทำให้เราสามารถออกแบบระบบท่อส่งน้ำหรือแม้กระทั่งโรงไฟฟ้าพลังน้ำได้อย่างแม่นยำมากๆ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่า มันมีเครื่องมืออะไรที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่ช่วยให้วิศวกรสามารถมองเห็น พลังงานที่ปกติแล้วมันซ่อนอยู่ในการไหลได้
เส้นแรกนะครับเขาเรียกว่า hydraulic grade line หรือตัวย่อคือ H G L มันคือเส้นกราฟที่แสดงระดับพลังงานศักย์ที่มาจากแรงดันกับความสูงรวมกัน จินตนาการตามนะครับ ว่าถ้าเราเจาะรูเล็กๆ ที่ท่อ น้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นมาถึงระดับของเส้น H G L นี้นี่แหละครับ
และเส้นที่อยู่สูงขึ้นไปอีกเส้นหนึ่งคือ Energy Line หรือ E L เส้นนี้จะแสดงพลังงานรวมทั้งหมดของระบบเลยครับ แต่ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้ ระยะห่างในแนวดิ่งระหว่างสองเส้นนี้ มันก็คือพลังงานจลน์ หรือถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้น ก็คือความเร็วของของไหลนั่นเองครับ มันสุดยอดมากเลยนะ เพราะมันทำให้เรามองเห็นพลังงานที่ปกติแล้วเรามองไม่เห็นได้จริง ๆ
ตั้งแต่เรื่องแม่น้ำไปจนถึงปีกเครื่องบิน วันนี้เราได้เห็นกันแล้วนะคะว่ากฎง่ายๆ แค่ไม่กี่ข้อเนี่ย มันสามารถอธิบายโลกที่ซับซ้อนรอบๆตัวเราได้มากมายขนาดไหนคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันก็คือ ลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับ ไม่ว่าจะเป็นควันจากปล่องไฟ หรือแม้กระทั่งเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเราเอง หลักการพวกนี้มันซ่อนอยู่ในทุกที่เลยครับ รอให้เราไปค้นพบคำตอบอยู่เสมอ ขอบคุณที่ติดตามครับ